โอเคสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมพบกับผม THE Gardian G.Caster วันนี้เราก็อยู่เกมที่มีชื่อว่า Minecraft นะใน Minecraft Series Survival 1.8 นะแต่คราวนี้เราไม่ได้มา Survival ใน World อะไรแบบนั้น เรามา Survival Island 1.8 นะฮะ ถ้าเกิดว่าใครที่ ได้ชมซีรีส์นี้ใน Facebook ก็จะเห็นว่า ผม <coughs> ก็ทำไปบ้างนะ โอเคนะผมก็ skin ไม่โหลดไม่รู้เป็นอะไรเหมือนกันนะครับผมถ้าเกิดได้ยินเสียงคสช.อะไรเข้ามายังไงก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะฮะ นี่ก็มา cast ในวันศุกร์พอดี ก็เลยมีปัญหาอะไรนิดหน่อยพวกคสช.แล้วลุงตู่อะไรอย่างงี้ นะ ลุงทหารเข้าบ้านกูเลย <laughs> ก็มาเล่นคนเดียวนะครับผมในซีรีส์นี้ อันนี้จริงก็อยากจะชวน เกสชวนเฟอร์ชวนอะไรมาเล่นด้วยนะแต่ว่า ดูแล้วเขา ติดภารกิจกันนะ เพราะว่าเกสนี่งานค้างก็ค่อนข้างที่จะเต็มมือ <laughs> นะครับผม อะไรเนี่ย getting boot อ๋อกล่องก็ทำจากไม้ใช่ไหม แบบนี้ก็นับด้วยเหรอ แปลกดีเว้ย <coughs> คลิปนี้ก็อาจจะสั้นนะประมาณ 5-6 นาทีเพราะว่า มันทำการกินจิกผมอย่างมากเลยจิกะไบต์นะ GB นั่นเอง มันจะทำการกินอย่างมากเลย และทำให้มันเป็นอุปสรรคต่อการอัพคลิปลง YouTube เลย โอ้ยมันแหลกจังวะ อุ้ย โอ้ยถ้าเกิดว่าผมพูดไม่ชัดหรือว่าเสียงแผ่วๆอะไรก็ขออภัยด้วยนะ วันนี้ก็มีอาการเจ็บคอแล้วก็ร้อนใน เนี่ยอยากจะเปิดกล้องจังเลยนะแล้วก็โชว์ร้อนในให้ดู ถ้าเกิดว่าใครได้ชมคลิปนี้นะก็อยากจะขอความเห็นหน่อยนะผมสำหรับ ที่ว่าผมจะลองทำเป็น ช่วงรายการตอบคำถาม หรือไม่ก็ตอบข้อชี้แนะหรือทำตามข้อชี้นำ ของผู้รู้บน YouTube นะฮะ ถ้าเกิดว่าทำแบบนั้นนี่เนี่ยมันจะมีคนถามด้วยเพราะจากลักษณะของยอดวิวแล้วมัน ไม่ได้เลยวะครับ แล้วก็นะ อย่าลืมกด Subscribe นะอย่าลืมนะผม20 ซับ ไอพักเกจาเลน <laughs> แล้วก็เราจะมาดูกันนะฮะว่า3คนที่ผมจะท้าไปให้ทำเนี่ย คือใคร เราว่าสุดยอดจริงๆ อย่างนี้ โอ้แหลกชิปโป้งเลยว่ะ Survival Island ครั้งนี้นะก็เป็นเวอร์ที่ผม ได้ทำการใส่ seed อัด seed แล้วก็เปิดขึ้นมาโดยเฉพาะเลยทีเดียว อันที่จริงมันก็เป็นความบังเอิญนะ โอเค ได้ไม้มาพอสมควรเนาะ โอ้ย เดี๋ยวเราจะทำเป็นฟาร์มปลูกต้นไม้นะฮะ ขุดดินแล้วก็ทำยาวๆไปอย่างเงี้ย ซีรีส์นี้นี่ผมจะทำเป็นแบบซิงเกิลเป็นซีรีส์ของผมคนเดียวเลยคือ เล่นเองเงี้ย ไม่มีคนอื่นมาแจมนะ แต่ไม่แน่นะไม่แน่ ในตอนนี้อาจจะยังแต่ในอนาคตนี่ ไม่แน่นะ ผมไม่แน่ใจว่าในตอนที่ท่านผู้ชมได้ชมคลิปนี้นะผมได้ทำการอัพคลิปมินิเกมลงไปหรือยัง ผมได้ทำการ cast ไป2คลิปนะแล้วก็ โอ้แหลกจังวะ ภาพนี่กระตุกไปนิดนึงนะฮะ ขอดู FPS ก่อน โอ้ย17 18สุดยอด นะ มันช่าง Amazing จริงๆ โอ้ย จบคลิปนี้ผมก็คงจะไปนั่งชิวๆกับมังงะวันพีซที่เพิ่งออกใหม่ นะฮะ ในตอนที่838มั้ง ถ้าผมจำลำดับตอนถูกอยู่มืดแล้วนี่หว่า อยู่ไหนดีวะ เอ้ยบนเกาะทราย เฮ้ยเดี๋ยวผมเกริ่นวันพีซต่อครับ ในตอนที่830ถูกปะวะ ไม่รู้นะเพราะว่าข้อมูลนี่ก็ไม่ได้แน่นอะไรมาก น่าจะประมาณตอนที่838นะเพราะว่า ตอนที่ผมไปดูในเว็บผมอ่านจากเว็บเอานะไม่ได้ซื้อหนังสือมาอ่าน เพราะไม่มีเวลานะก็เลยต้องอ่านจากเว็บเอา ขุดหินแบบ นะฮะ <coughs> แต่ผมก็ไม่ได้อ่านตอนล่าสุดหรอก ภาค เดดโรซ่านี่ยัง ติดๆขัดๆอยู่เลย อ่านจบบ้างไม่จบบ้างนะ โอ้ วันนี้ก็มีเวลามาทำคลิปแค่นิดเดียวนะเพราะว่า เวลาส่วนใหญ่ก็ทุ่มเทกับงานการบ้านแล้วก็ต่างๆนานา โอ้ เดี๋ยว คลิปนี้จะสั้นกว่าคลิปอื่นๆนะอย่างที่ผมเคยแจ้งไปตอนต้นคลิปนะ ก็คงจะอีกไม่นานนะ แล้วก็อาจจะตัดต้นไม้ให้มันเกาะก่อนแล้วก็ไปทำเอาไม้เนี่ยไปใช้แล้วก็ ตัดแล้วก็ ขุดดินเนี่ยไปทำฟาร์มต้นไม้เนาะ มันเป็น survival island นะ แต่ผมยังไม่เห็นสัตว์เลยนะ บางทีมันก็ survivor ไปนะ ไม่เป็นไรเรามีซีดเดี๋ยวเราไปปลูกเอาก็ได้ โอ้ได้ของแล้วนี่ โอเคนะสำหรับวันนี้ก็คงก็ ขอตัวลาไปก่อนนะ ก็หวังว่าทุกท่านจะได้รับความเฮฮาแล้วก็ความบันเทิงจาก คลิปผม ไม่มากก็น้อยนะ เมื่อชมคลิปนี้จบแล้วก็อย่าลืมที่จะกดไลค์และ Subscribe กันด้วยนะครับผม แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ